บาทเด้ออ่ะ น้องเพนกวินจอมป่วนนะครับอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอ้ยเจ็ดสิบสี่บาทเด้อ โอ้โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่คอมโบต่อเนื่องเออแปดร้อยสามสิบหกบาทรวม
Little bitch, steady if you ready, I got more packs. Tell fuck you, shit, hoe, I can't kiss that. Feeling for your love, that shit got some Kit Kats. One, two, three, four, that's at your front door. Little bitch, steady.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ใครอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรดูหรือลอกเลียนแบบนะครับ คติประจำช่อง ทุนน้อยแตกง่ายจ่ายจริง
กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับมาเฟียเรียจิมนะครับเออนี่อยู่กับเกมสล็อตค่าย พี จี นะครับ อ่ะอันนี้อยู่กับเอ่อเพนกวินทุบน้ำแข็งนะครับมาดูน้องนะน้องจะทุบน้ำแข็งนะครับวันนี้นะอืม วันนี้น้องจะคูณทุบน้ำแข็งเท่าไหร่นะครับโอ้ทุนหนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบนะครับผม อ่ะ bet สิบบาทนิ่มๆไปเลยนะโอ้โหมาครับสามร้อย สามร้อยยี่สิบหกบาทโอ้ยมาแล้วบาทไหนมาแล้วเปิดหัวเปิดหัวได้ดีนะครับ อ่าเปิดหัวได้ดีนะครับผมอ่ะเหมือนจะเข่าเด้อ เปิดหัวมากกับสามร้อยนะครับ bet สิบบาทนะครับผม อืม ไป เออสิบสองบาทโอ้ย เออสองร้อยห้าสิบสองบาท อืม เอ้ยสองบาทนิ่มๆเครือเบิ่มๆอีกแล้วนะครับผม เออ จัดไปนะครับผม อืม ชืบแปดบาทโอ้ยกินนิ่มๆครับกินนิ่มๆนะอืม อ่ะจึบโอ้ยยังบ่เข้าครับโอ้ยสี่บาทเอ้ยแตกแล้ว อ่ะจึบโอ้ยน้ำแข็งแตกนะครับบ่แม่นเงินแตกเด้ออืม เอ๊บเอ๊บต่อบ่นี่ อ่าแตกอีกแล้วน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งแตกนะครับ โอ้ยแตกทีละสิบบาทอะเบ็ดสิบบาทแตกทีละสิบบาทอะจิ ว่ายเปิดหัวมากับสามร้อยก็ได้จังสีเนาะหลังๆมานี่เนาะ อืม ตอนแรกก็ดีดีนะครับ ได้ล่ะ สี่บาทโอ้ยบอกคอมโบเลยครับเนาะ อืม จังไรล่ะสี่บาทคือเก่าอยู่โอ้ เอออ่า เออร้อยหกสิบบาทครับผมนิ่มๆคือรือเบิ่มๆเด้อ เออร้อยหกสิบบาทครับผมอืมยังต่อลมหายใจครับยังอยู่ได้อ่า เออ อืมได้แต่สี่บาทมันเลขสี่นะครับโอ้สองร้อยสี่สิบสี่บาทโอ้ยมาแล้วครับบัตรที่มากกับมากครับ เออเศร้าบาทครับอืมบัตรที่มากกับมานะครับแบบมาบรูตั้งโตนะครับเอ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ย สิบสองบาทนะโอ้สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วหนูน้องเพนกวินนะครับ อ่าเพนกวินนะครับโอ้โหการหมุนซ้ำโบนัสเด้อ ตอนนี้ก็คูณสองครับน้องเพนกวินเปิดตัวแล้ว เงินรางวัลรวมครับสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทเด้อเอ้ยสองพันเจ็ดแล้วตอนนี้นะครับผม อืม เอิบอ่าคอมโบดีสิบแปดบาทยังไหน จังไหนโอ้ย สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะบัตรโอ้ย หกสิบเจ็ดบาทนะครับอือหือ อย่างเอาเด้อ อ่าการหมุนซ้ำโบนัสเด้อ น้องเพนกวินนะครับตอนนี้ก็คูณสองนะ เจ็ดสิบเก้าบาทเด้อนิ่มๆเลย อ่า ยังต่อไหมเบ็ดสิบบาทเรา เอาเฮือบ เบ็ดสิบบาทจังไหน โอ้ยร้อยสามบาทต่อไปนี่ เอ้ยมาครับตอนนี้มีหนึ่งหัวใจนะครับหนึ่งหัวใจนะอืมคูณสองเข้าไปครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท อ่ามีปลาหมึกด้วยเด้อเพนกวินมีแมวน้ำนะครับอืมได้ไหมร้อยสามสิบเอ็ดบาทโอ้เข่าท่า เข่าท่านะครับน้องเพนกวินนะครับนายเพนกวินน้อยนะ ห้าสิบบาทคูณสามโอ้ยร้อยห้าสิบครับผม อ่ามีสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเข้ามาคือกันครับไป ยังอยู่ ยังอยู่นะครับยังรอดนะ อือไปแล้วไปแล้วสี่สิบแปดโอ้โหสามร้อยหกสิบห้าบาทนิ่มๆเครือเบิ่มๆเด้อ แตกนะครับ แตกยับยับเด้ออ่าสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอ้ยมาครับบัตรที่ไหลปุยไหลปุยนะ ไหลตอนไปไปท้ายๆนะครับนะ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทยังต่อเนื่องครับผมอืม เอิบเอิบโอ้ยมาครับสี่ร้อยสิบสี่บาทเด้อ อืม อีกว่านี่อีกว่านี่อีกต่อนะหมุนซ้ำโบนัสเออสี่ร้อยสามสิบหกบาทเออ ไปครับคูณเข้าไปครับ คูณมาแล้วครับ อาจืบ เออไปสี่ร้อยสามสิบแปดบาทนิ่มๆเครือเบิ่มเด้อ เออหมุนซ้ำโบนัสนะครับมาหกสิบบาทคูณสี่อย่างวันนี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วดอกนี้มาแล้ว ดอกนี้จังๆครับผม อ่าหกร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเด้ออ่ะ น้องเพนกวินจอมป่วนนะครับอ่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเออเจ็ดสิบสี่บาทเด้อ โอ้โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่คอมโบต่อเนื่องเออแปดร้อยสามสิบหกบาทรวมเป็นแปดร้อยเด้อ อ่ะยังต่อครับผม คูณสี่เข้ามาจังหวะนี้โอ้แปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับโอ้ยเบ็ดสิบบาทนะครับคุ้มนะครับคุ้มนะ ตอนนี้ก็แปดร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับรอบนี้นะเออมาแปดร้อยเก้าสิบหกบาทนะ ยังต่อบอยังต่อบอเอ้ยมันก็เข้าแล้วเนาะเก้าสิบเก้าสิบเออเก้าร้อยหกสิบบาทเนอะ ไปครับไปไหลปรุยไหลปรุยเด้อไหลปรุยเด้อ นะ ร้อยสี่สิบสี่บาทบวกเข้ามาครับเป็นหนึ่งพันเจอหนึ่งพันหนึ่งร้อยเด้อ ยังต่อบ่นี่ต่อครับหมุนต่อครับ หมุนต่อบ่นี่เอิบหายสาบสูญ แล้วแล้วดึงศูนย์เอออยู่ไหนไม่เข้าเหรอ เย็ดเด็ดเอ้ยเงินรางวัลรวมเด้อยังได้อยู่นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่บาทนิ่มๆกระเบิ่มนะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเด้อวันนี้ผมมาเฟียเรียจิมนะได้กำไรนะครับอ่ะบายบายจบๆฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อ